สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมี นี่นะคะ เป็นน้ำนะคะ น้ำดื่มนะคะ แล้วก็จานนะคะ ไว้พัก ก็จะเป็นถ้วยนะคะ ไว้วางเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็พักไว้ ก็อย่าลืมนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นกรรไกรนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ตัดอยู่นะคะ โอเค มาเริ่มทำกันเลย ก่อนแรกนะคะ ก็ต้องตัดอันนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็เปิดได้แล้วนะคะ ลืมบอกไปนะคะ วันนี้เป็นขนมวันนี้นะ นี่ค่ะเป็นวิธีทำ โอเค แกะมาก่อนนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้ก็เอาไว้ทำอันนี้นะคะ แต่เราไม่อยากทำ โอเคนะ นี้เราก็แกะนะคะ โอเคนะคะ เปิดออกมาก็จะมีนี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ ซองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เป็นสีชมพูนะ นี่ แล้วก็จะเป็นหัวบีบนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะ น่ารักมาก นี่นะคะ ทีนี้เราก็มาทำกันเลยนะคะ ก็ทีนี้เราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เราต้องตัดตัวนี้ก่อนนะคะ โอเค หนึ่งอันไกลตัด กลัวไม่เชื่อ กลัวไม่เชื่อนะคะ นี่นะคะก็ตัดแล้วนะคะ ก็ที่เราตัดเพราะว่ามันจะสามารถตวงน้ำได้อย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในนี้นะคะ ก็ผสมนะ น้ำ เราก็เลยจึงเอาน้ำนะคะ น้ำที่เราใช้ก็ต้องเป็นน้ำเปล่าอยู่แล้วนะคะ ก็คงไม่มีใครใช้น้ำประปานะคะ แรกก็คือก็เอาซองสีเขียวนี่นะคะ มาเทตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องตัดก่อน ก็ใส่ลงไปนะ น่าจะหมดแล้ว โอเคนะคะ แล้วทีนี้เราก็ตักน้ำมานะ แล้วทีนี้เราก็เท โอเคนะคะ ก็ทีนี้เราก็ใช้ส้อมนะคะคนนะ รูมันเล็ก คนไปเรื่อยๆนะคะให้มันแบบน้ำมันแห้งนะคะ ทีนี้ก็ได้นะคะทีนี้เราก็ใช้นี่นะคะเป็นสีส้มเล็กนะ เป็นสีส้มอ่อนนะคะก็ ทุกคนอาจจะงง มีแบบนี้กับแบบนี้นะคะเราใช้แบบนี้นะแล้วก็ตัดเลยนะแล้วทีนี้เราก็เทในช่องนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเทต้องเทให้หมด นะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำตักใส่นะคะ ตักให้มันแบบ เห็นไหมคะมันเปลี่ยนสี โอเคนะคะ นี้แล้วก็เกลี่ยมันไปนะคะ โอเคนะคะทีนี้พอเราเกลี่ยเสร็จนะคะเราก็ต้องแบบเกลี่ยมันให้แบบมีปริมาณเท่ากันนะคะเสร็จแล้วก็ ใส่อะไรเดี๋ยว ก็ เดี๋ยวก่อนนะคะว่ามันจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะแล้วก็ มีแบบนี้ที่เราทำไปแล้วนะแล้วก็ใส่ แล้วทีนี้เราก็ใส่ซองสีชมพูนะคะไว้ที่ไส้กรอกนะคะ คนเทก็ต้องแบบพยายามนะคะ แบบอันนี้เป็นช่องไส้กรอกนะคะ แล้วทีนี้ ก็ใส่น้ำ เหมือนเดิม แล้วทีนี้เราก็เกลี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใช้ นี่เลย ตัดเสร็จแล้วก็ใส่ในซองนะคะ นี่ แต่ต้องเทให้หมดนะเทไม่หมดมันเสียดายนะ เสร็จแล้วนี่นะคะแล้วก็เท2ถ้วยนะคะ2ถ้วยเต็มๆเลยนะ 2ถ้วย แบบหนึ่งนะคะ ถ้วยที่หนึ่ง เราแบบตักแล้วมันไม่เต็มถ้วยอ่ะ ถ้วยที่สอง ขอนิดนึง โอเคนะคะเสร็จแล้วก็เกลี่ยมันนะคะ โอเคนะคะแล้วก็ได้แล้วนี่ นุ่มมากเลยนะ นะคะแล้วเราก็ และทีนี้เราก็ได้ข้าวเหนียวนะคะแล้วก็ทำ2ก้อนใหญ่แล้วก็2ก้อนเล็กนะคะและทีนี้พอเราได้แล้วนะคะก็ทำให้ หัวนี้เป็นสามเหลี่ยมนะคะโอเคนะคะแล้วก็ได้แล้วนะคะและทีนี้เราก็เอาซองสี ที่ดำเข้มที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้แหละมั้ง นะคะ ขออภัยนะคะเมื่อกี้อ่านผิดน่าจะเป็นซองสีเทานะคะ เทาที่สุด นะคะแล้วก็มาเทนะคะและทีนี้เราก็มาเทตรงนี้กับ ตรงนี้นี่ใส่นี่ใส่ ตรงนี้นะคะ นี่ตอนนี้นะแล้วก็ เอาส้อม มาวางไว้ตรงนี้แต่ว่า เพื่อให้ความสะดวกสบายเราใช้ช้อนนะคะ ช้อนก็ยากนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะอาจจะเละๆนิดนึงนะคะแล้วก็เอาสามเหลี่ยมนี้มาทาบนะคะ ทาบตรงนี้ มาทาบนะคะแล้วก็ กดลงไป นี่โอเคนะคะมันก็น่าจะได้สภาพแล้วมั้ง นี่ได้แล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคนะคะลักษณะของเราอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะคะก็ ใครที่เพิ่งหัดแกะทำอันแรกก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า เราก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน โอเคนะคะแล้วเราก็จะเอาก้อนกลมๆอันนี้ไปทาบกับ แพนด้า นะคะแล้วก็กดลงไปเช่นกัน อย่างนี้ ชึบ นี่นะคะหน้าของมันทำไมบูดจังเนี่ยเดี๋ยวๆโอเคนะคะก็จะได้ลักษณะประมาณแพนด้ายิ้มเนี่ยแหละมั้ง โอ้โหไม่เหมือนกันเลย นะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ซอง สีน้ำตาลที่เราบอกว่าทำผิด เนี่ยค่ะ เทลงไปในนี้ หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง คือเราศึกษาจากการอ่านวิธีทำนะคะ และทีนี้เราจะมาทำหูนะคะ คลุกอย่างนี้นะคะสองก้อนเหลือก็เล็กนะคะ ก็คลุกๆไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เฮียแพนด้าเราก็เละไปเรียบร้อยนะคะ ก็อันนี้ นะคะ ก็หูของมัน โอเค เราจะใช้สองพระเอกที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย นี่ เทลงไปนะคะ แล้วก็ตวงน้ำนะคะเหมือนเดิมโอโจ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ก็ใช้อันนี้เขี่ยไปนะคะ โอเคนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็มันก็จะเป็นก้อนกลมอย่างนี้แล้วเราก็ ให้แบ่งครึ่งนะคะ ของเราแบบจะดูเร็วๆเพราะว่า คน เพิ่งแกะกล่องทำครั้งแรกนะคะ อาจจะไม่ค่อยรู้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่เพิ่งทำครั้งแรก เนี่ยขนาดเฮียแพนด้าเราโอ้โห นี้ก็จะเป็นหู อันนี้ก็จะเป็น นะคะ แล้วก็ใช้ซองที่ใหญ่ที่สุด คือซองสีส้มนะคะ แกะออกมาเลยโอเคนะคะ ทีนี้ก็เทใส่เลย โอเคนะคะ ก็ใส่เหมือนเดิมแล้วเราก็เอาไอ้สีส้มอันนี้มาใส่อันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือเราเกลี่ยเสร็จแล้วลืมบอก หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ผลงานเราอาจจะเละๆนะคะ จะบอกให้ โอเคนะคะ แล้วเราก็ตัดตรงริมอย่างนี้นะคะ ตามที่วิธีบอกนะคะ โอเคนะคะ ที่ใส่อันนี้ของเรานะคะ ก็ได้สภาพมาแล้ว ก็อย่าเพิ่งใส่นะคะ สปาเกตตี้แล้วก็พักไปก่อน อย่างแรกนะคะ แล้วก็เอาไอ้ที่อยู่ในเนี้ยออกมาก่อนนะคะ เอาสีเขียวออกมาก่อนแล้วกัน โอเคนะคะ มือใหม่หัดทำนะคะ มันจะเป็นสภาพอย่างนี้นะคะ เละๆ เป็นเจลลี่ ก็เอา ก็ เป็นอย่างนี้นะ <sighs> เละมาก โอเคนะคะ ได้3อย่างแล้ว อันนี้เละอันเดียว คือถ้าอยากไม่ให้มันเละนะคะ มือใหม่หัดทำนะคะ ก็อย่าใช้วิธีนี้ เนี้ยมันขึ้น เราต้องใช้ช้อนนะคะ ฉันเกลี่ยมันขึ้นมานะ โอเค ก็ลืม โอเคนะคะ แล้วทีนี้ เราก็ ตกแต่งเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ โอเคนะคะ แต่งมาเรียบร้อยนะคะ ก็ทีนี้เราก็ บีบไอ้นี่นะ เป็นหมุนวงกลมนะคะ โอเคนะคะ ก็ได้แล้วนะ นี่ โอเคนะคะ ก็ได้แล้วนะ ผลงานเละนิดนึง นี่ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลืม อย่าลืม อุ้ย หล่นแล้ว